เครื่องปั่นน้ำออกจากผักอัตโนมัติ ที่จะช่วยให้คุณเตรียมผักสดกรอบได้ในพริบตา กดปุ่มเพื่อเริ่มปั่น น้ำก็จะถูกสลัดออกจากผักได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีไอเทมสุดเจ๋ง ที่จะช่วยให้การทำ salad ของคุณง่ายขึ้นเยอะ นี่คือ haii Electric Salad Spinner เครื่องปั่นน้ำออกจากผักอัตโนมัติ ที่จะช่วยให้คุณเตรียมผักสดกรอบได้ในพริบตา แกะกล่องกันเลย ภายในกล่องจะพบกับตัวเครื่องหลักดีไซน์เรียบง่าย ตะกร้าสำหรับใส่ผักทำจากวัสดุคุณภาพดี แข็งแรงไม่แตกง่าย ฝาปิดพร้อมมอเตอร์ที่มีปุ่มกดใช้งาน สายชาร์จ ยู เอส บี ที่ทำให้พลังงานสะดวกสุดๆ โอเค มาดูวิธีใช้กันเลย ขั้นตอนแรกเป็นการล้างผักด้วย haii Electric Salad Spinner ใส่ผักลงไปในตะกร้า เทน้ำ กดปุ่มเริ่มปั่นเป็นการล้างผัก ต่อไปเทน้ำออก และกดปุ่มเริ่มปั่นเพื่อสลัดน้ำออกจากผัก ใช้เวลาเพียง สิบถึงยี่สิบ วินาทีเท่านั้น น้ำจะถูกสลัดออกจากผักอย่างมีประสิทธิภาพ เห็นไหมคะ วิธีปกติใช้แรงและเวลานานกว่ามาก แต่เครื่องนี้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะเลย ลองมาดูประสิทธิภาพของมันแบบใกล้ๆกัน เมื่อเครื่องทำงานจะเห็นได้ชัดว่าน้ำกระเด็นออกจากผักได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ได้ผักที่กรอบ แห้ง พร้อมทาน ภายในไม่กี่วินาที หลังจากได้ลองใช้แล้ว มาดูกันว่าดีแค่ไหน ข้อดี ใช้งานง่ายเพียงกดปุ่มเดียว ประหยัดเวลาและแรงไม่ต้องคอยมาบีบน้ำออก ชาร์จไฟผ่าน ยู เอส บี ใช้งานสะดวก ทำให้ผักแห้งไวไม่ช้ำ พร้อมทำ salad ทันที ข้อควรระวังควรเช็ดให้แห้งหลังการใช้งาน เพื่อป้องกันการอับชื้นและขึ้นรา โดยรวมแล้ว haii Electric Salad Spinner เป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับคนชอบทาน salad หรือผักสด เพราะช่วยให้ผักสะอาด แห้งไว กรอบและอร่อยขึ้น ใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆ แบบนี้อีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย